มันเป็นช่วงเช้าค่ะเวลาประมาณ8 โมงกว่าซึ่งร้านกำลังจะทำความสะอาดพนักงานกำลังทำความสะอาดเพื่อที่จะเปิดร้านแล้วเช้าวันนั้นก็คือ ลูกของพนักงานเขาก็คือเป็นช่วงปิดเทอมปกติน้องก็จะมาช่วย แม่อยู่แล้วเพราะว่าน้องไม่มีคนช่วยดูแลลูกที่บ้านใช่ไหมคะแล้วป้าแกเนี่ยเป็นแม่ค้าขายอาหารข้างๆ
อืม
ทุกเช้าแกก็จะมา จอดรถข้างหน้าร้านเพื่อจะลงของขายปกติแต่ว่าเช้าวันที่เกิดเหตุอะค่ะแกเข้าเกียร์ผิดก็คือจะถอยหลังแต่ทีเนี้ยเข้าเกียร์ผิดแล้วก็เหยียบคันเร่งก็เลยพุ่งเข้าร้านเลยค่ะ ก็คือแกก็ตกใจค่ะช็อกทำอะไรไม่ถูกประมาณนี้
ตอนที่เกิดเหตุนี้ในร้านมีกี่คน
มี2 คนค่ะมีพนักงานแล้วก็ลูกพนักงาน1 คน
ครับ
ค่ะ
น้องเขาเป็นอะไรไหมครับคนที่ในร้านได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
ก็คือ ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่น้องค่อนข้างช็อกและตกใจขวัญผวาค่ะกลางคืนเนี่ยคือสอบถามมาแล้วก็คือยังมีการแบบขวัญเสียผวาอยู่ก็ยังแบบยังมีภาพเหตุการณ์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรน่าตกใจอยู่ก็แต่เราก็พยายามบอกกับแม่น้องว่าไม่ให้ พูดเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าแล้วก็ไม่ให้น้องดูคลิปที่ลงอะค่ะประมาณนั้น
ตอนนี้ยังช็อกกับเหตุการณ์อยู่
ใช่ค่ะก็ว่าเช้านี้ว่าจะพาไปทำบุญค่ะแล้วก็ไปทานข้าวอะไรเงี้ยให้เขาแบบลืมๆเหตุการณ์ครั้งนี้ไปอะค่ะ
หลังจากเกิดเหตุอะทางป้าคนที่ขับรถเขาได้มาคุยอะไรกับเราบ้างครับ
คุยค่ะแกรับผิดชอบก็คือรับผิดชอบก็ไม่ได้หายไปไหนก็มีการคุยเพราะว่าอารมณ์เหมือนเราก็ค้าขายด้วยกันนะคะก็เห็นใจกันแหละเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นอุบัติเหตุซึ่งตอนนี้ทางร้านกำลังคุยกับประกันอยู่หาข้อสรุปอยู่เรื่องค่าเสียหายอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปอย่างที่ชัดเจนว่าจะยังไงบ้างแต่เบื้องต้นน่ะทางร้านได้ซ่อมกระจกไปแล้วชั่วคราวเพราะว่าร้านเรา กระทบเยอะเพราะว่าต้องขายเรามี3 สาขาที่นี่เป็นสถานที่ที่ต้องสต็อกสินค้าของ2ที่ก็กลายเป็นว่าเราหยุดไปทั้งหมด3 สาขาขาดรายได้ก็เลยต้อง ซ่อมกระจกก่อนเพื่อให้เปิดแอร์ได้เพราะว่าของเราขายเบเกอรี่ทำใหม่วันต่อวันไม่ใส่สารกันบูดเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในห้องแอร์ค่ะ
ครับและค่าเสียหายของเราอะไม่ได้ขายของนี่หยุดกี่วันครับ
ประมาณ คือจริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะหยุดแค่2 วันคืออยากจะคุยกับบริษัทให้จบเร็วที่สุดแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาว่าจะจบเร็วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบื้องต้นก็ยังคุยเรื่องแบบว่า รายรับรายจ่ายเพื่อส่งเสนอเขาไปอยู่ค่ะแต่ก็อยากจะให้เขาจบวันนี้แหละจะได้แบบว่าทำมาหากินต่อไปค่ะให้จบเรื่อง
เหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดกับเราไหมฮะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกถือว่าเป็นบทเรียนค่ะเพราะว่าจะสงกรานต์แล้วที่ร้านลงคลิปไปเนี่ยก็คือ1เพื่อให้ลูกค้าที่ร้านได้รับทราบ2ก็คือให้ทุกคนที่ดูคลิปเนี่ยได้ ดูแล้วเตือนสติเพราะว่าเหตุจะใกล้เหตุการณ์สงกรานต์แล้วแน่นอนทุกๆสงกรานต์จะมักจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณนี้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ